กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับขอวันนี้อยู่กับ Special Front กับปืน AUG A3 นะครับ Gen 2 แคทเธอรีนปาระเบิดนะโอเค นี่แน่ยิงเลย ในบทซิงเกิลนั้นเพราะทีมผมขี้เกียจเล่นนะขี้เกียจหาที่หานี่มาเล่น ห้องเล่น อ๋อมันค่อนข้างจะนานนี่แหละ เลยเอาซิงเกิลก่อนนะดูปืนดูผมโม้ไป อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า คลิปนี้น่าจะออกประมาณปีใหม่นะครับ เพราะผมดองคลิปไว้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตัดเสร็จแล้วด้วย รอลง นี่แหละ เอ็ดเท่ โอ้โหสัตว์หัวแตกเลย เจ็บอยู่นะเนี่ยเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ย ท้องเลยวีเดียวเชล ไอ้สลัด เฮ้ยข้างหน้ากูใครวะ เฮ้ย โอ้โหมันยิงผมก่อนเลย <laughs> เชี่ยแค่ แม่งปากูก่อนเลย เดี๋ยวไม่ทันยิงเลย เอ้านี่ยังไง โอ้โห หลังกูยิง นี่ค้าง อะไรวะอยู่ดีก็ค้าง เฮ้ย ไอ้ที่นี่โปไอสัตว์ชัดเจนแล้ว ไอ้หน้าส้นตีน ไอ้เวนรอที่อะไรเพื่อใช่ดิ อะไรอ่ะ ตายแล้วเกมเสียวะเนี่ย หมดสนุกเลยมึงเล่นโปรอย่างนี้ พวกเหี้ยสัตว์ พวกเหี้ย มันกันโหวตเพื่อน เองเพิ่งรู้เหรอมันเล่นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว งั้นขอเกมมั้งครับไอ้พวกเหี้ยที่มันเข้ามาไอ้สัตว์เนี่ย ร้องพ่อร้องแม่ไงควายเหี้ยเย็ดตูดแม่งเลย มาเกมต่อไปกินน้ำก่อน เมื่อกี้เจอไอ้หมาผจญชิงหมาเกยเหี้ยนั่นไปหงุดเลย ไอ้เหี้ยคนเขาเล่นสนุกแม่งมาเจอพวกเหี้ยนี่เล่น2,000อะที่เขาบอกปลดแบนอะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกมันทำมาปั่นเหมือนที่ผมบอกไง มันไม่ได้เกี่ยวฝีมือว่ามันจะเก่งหรอกมันแค่เอามาแกล้งพวกเราเฉย เรามาแกล้งพวกเราเล่นนั่นแหละ เอเหรอโอ้โหเฮ้ย เรามาแกล้งพวกเราเล่นมันไม่ได้เอามาให้ตัวเองเก่งหรอกเรามาปั่นพวกเรา พวกนี้เนี่ยมันชอบมันโรคจิตมันอยากให้เราด่า บ้ากามไอ้เหี้ยเนี่ย หลังกูอีก เอทเวลด้วยใช่ โอ้โหซากผม โอ้วิ่งมาไกลเลย โอ้โหซาด เอแต่ห้องมันก็ผมก็ไม่ได้ห้ามห้องอยู่ไว้ ห้องไม่ได้ห้ามเราก็เล่นได้ครับ
Double kill.
หลังเข้า ผมเคยทำเกมปืนยังไงวะผมจำไม่ได้วะ จำไม่จริงอักกูเคยทำยังวะ ไอสัตว์เอมาเล่นด้วย ว่าหนึ่งเดี๋ยวนี้กลืนห้องแน่ๆห้ามเนี้ย โอ้โห มันยิงแรงอย่างไรวะ ตากูซะด้วย มาตอนผมเผยอีกแล้วคนนี้ ให้ดูสีสันครับ เฮ้ย โอ้โหปืนยิงไม่โดนเย็ดเข้ล้มหมดเลยอ่ะ นี่ขนาดกูนั่งยิงนะเนี่ย โอ้ฝึกชิบหายเลย เนี่ย ถามว่ามันสกอร์ถึงเท่ากันกับตายมึงดูดิยิงตัวหนึ่งโผล่อีกตัวหนึ่งกูแพ้อีกตัวนึงอ่ะ ดูดิ มันเข้ามาไม่นับเลย อยู่ไหนเนี่ย วิ่งวิ่งอย่างเดียวละไม่กระโดดละ
Special point.
ยิงกวาดมุมเลย เดี๋ยวเราน่าชวนพี่สันเล่นดีกว่า กระดังหมูเพียบเลย โอ้โหไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยเอวนี้สวยอ่ะ สวยลูกกระบอกกูอ่ะ
Headshot.
<laughs> กระสุนมันก็ไม่หมดนะล้อแม่งหมดอยู่เนี่ยแม่งหมดมันโดนแน่ไอ้เนี่ย โอ้ยยิงโคตรแรง ไอ้เหี้ยเลย20ไอ้สัตว์กลับไม่ให้สวนเลยอ่ะ หลังนี้ครับไม่รู้ใคร เลือดเหลือน้อย ตัวจริง5ตัวทันปะวะ กูชอบมาตาตกมาตาตลอดอ่ะก็เป็นที่อะไร โอ้โห27แล้ว เร่งตอนนี้ผมพยายามเร่งอยู่แล้วเนี้ย ผมไม่ค่อยเจอคนเลยเดี๋ยวแม่งยิงกันเร็วๆ ไม่ตายให้กูได้หูมึงถึกจังวะ ไอ้เหี้ยยิงขนาดนั้น แดกเหล็กมาไงวะ นี่โปรไอ้สัตว์โปรโตเอง โอเคครับ ก็จบไป เอ้ยได้คลิปหนึ่งก็ยังดีวะ ยิงดีตอนนี้ผมจริงๆนะผมไม่ได้บอมเลยนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมเล่นตอนนี้และอัดตรงนี้เลย ย้ำมาตรงนี้เลย โอเคก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวมีคลิปนึงว่าผม มีปืนเยอะ <laughs> ช่วงนี้มีปืนเยอะ ไปครับเจอกันบ๊ายบายรอบหน้าชวนพี่ชายมาเล่นด้วยเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย